เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูหน้าจอก่อน เราจะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่กัน ของเราก็จะเป็นขบวนหมายเลขเก้านะคะ นี่หน้าจอก็จะต้องไปขึ้นที่ เกต บี รถไฟจะออกเวลาหกโมงสี่สิบนาที เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ไฟทางไกล
นี่ภายในสถานีก็จะมี ที่รับฝากสัมภาระด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครจอง First Class มานะครับ จะมี ห้องรับรองพิเศษนะ แต่ว่า ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะ อันนี้เป็นทางขึ้นรถไฟสายเหนือนะครับ ทางเข้า บี สายเหนือกับสายอีสาน ของเราก็คือจะเรียกขึ้นตอน หกโมงยี่สิบ นะ รถเราออก หกโมงสี่สิบ ด่วนพิเศษเก้าเชียงใหม่ ใกล้ๆกับทางออกก็จะมีจุดชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดแจ้งกับลูกค้าที่มี คิว อาร์ Code สแกนที่เครื่อง
อันนี้น่าจะเป็นชั้นสองนะครับ ชั้นสองจะเป็นนั่งเบาะสีแดงนั่ง ติดกันนะ ติดกันแบบนี้เลย ในตั๋วจะมีบอกว่าคันที่เท่าไหร่นะ คันที่เนี่ยมันหมายถึงตู้ที่นะครับ ก็คือเขาจะมีป้ายเหลืองๆ แล้วก็มีเลขที่อยู่วางอยู่ข้างเจ้าหน้าที่แบบนี้นะ ของเราเป็น คันที่สิบสาม ก็ดูป้ายสีเหลือง คันที่สิบสามก็คือตู้ที่สิบสาม อยู่ท้ายสุดเลย
ถึงแล้ว
เบอร์สาม อ้าว อยู่ตู้แรกเลยเหรอ ฝากเป่าเข้าไปหน่อยดิ
เอาเข้ามาดิตัวเข้ามาด้วยคนรออยู่ข้างนอก
เข้ามาในห้องแล้ว
แล้วเราเอาของไปไหน ข้างใต้เหรอ
อันนี้เราก็เข้ามานั่งในห้องกันแล้วนะครับ
ใช่
ของเราอยู่ ตู้สิบสามเลยสุดท้ายเลยนะ ก็คือขาไปเชียงใหม่เนี่ยจะอยู่ ตู้สุดท้าย แต่เวลาขากลับกรุงเทพจะอยู่ตู้แรกนะ ตอน เช็คอินเข้ามาเมื่อกี้นะ ก็ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ
เดี๋ยวเขามาตรวจ
อืม ตอน ตอนที่ เดินผ่านด่านที่สแกน คิว อาร์ Code เมื่อกี้ยังไม่ต้องใช้ แต่พอเดี๋ยวมาถึงรถไฟแล้ว ต้องใช้ไหม
ใช้
อืม ก็เตรียมบัตรประชาชนไว้นะ เพื่อนๆที่ไม่ได้ปริ้นตั๋วกระดาษนะ ก็ ใช้ คิว อาร์ Code ที่อยู่ในมือถือก็ได้นะ วางสแกนที่เครื่องไปได้เลย แล้วก็ผ่านจุดเช็คอินเข้ามา นี่ห้องเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขวานี่คือทางออก แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำ อยู่ท้ายสุดเลย อืม เป็นเมนูนะ อาหารเย็น
กินด้วยกันไหมหรือว่าคนละเซต
มันจะเยอะไปไหมอะ กินด้วยกันดีกว่ามั้ง
เอาอะไร
มีอะไรบ้างอะ สั่งเลย
เอาอะไรอ่ะ หรือจะเอาไก่เทริยากิ
อืม เอาที่แกอยากกินอ่ะ
เอาเซต อ๋อถ้าถ้าเดินไปกินตรงนู้นได้ไหมตรงตู้เสบียง เธอจะกินตรง
ไม่อยู่ อยู่
แต่มันก็ต้องเดินไปอีกอ่ะ
ที่เกียจพี่เดินไกลครับไป
พี่ตามกินตรงนี้ใช่ปะเอา
อืม ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตู้เสบียงไก่
งั้นเอาเซตดีด็อก
เดินไกล
อันนี้ไก่เทริยากิ
ไก่เซยากิ
หนึ่งเซต
หนึ่งเซต
ตอนเช้าต้องสั่ง
ตอนเช้าเลยสั่งไว้เลย
ตอนเช้าต้องกินกี่โมงอะ
กินกี่โมงครับพี่ตอนเช้า
ประมาณหกโมงครับ เก็บที่นอนหมดประมาณหกโมง
อ๋อหกโมงเช้าแล้วเมนูอาหารเช้าก็คือ
อ๋อเก็บที่นอนก็กิน
อ๋อ อันนี้เลยอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ๋อ
เลยครับนี้เลยฝั่งนี้เลยตอนเช้า
โอเค สั่งไว้เลยก็ได้
เจียวเม็ดไข่ดาว
นี่ปะล่ะไข่ดาว
เอานี่ชอบเอาเลย
ไข่ไง เอาเซตสอง
เซตสอง
ตอนเช้า
กี่เซตครับสองเหรอ
เอาเซตเดียว
เซตเดียว
เซตเดียวใช่ไหมตั้ม
อืม
รองท้องกรุบ เอาเซตสอง
เป็นกาแฟนี่มีกาแฟให้เนาะกาแฟโอนติน
เอาโอวัลติน
เอาเป็นโอนตินเนาะ
ใช่
โอเค
โอเค
ครับ
พอเราเข้ามาถึงข้างในห้องพักแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะมา แนะนำเมนูอาหารนะคะ ให้เราสั่งอาหารมากินที่ห้องพักได้ เราก็เลยสั่งไปหนึ่งเซตนะคะ เพื่อกินที่ห้อง แล้วเราก็เลยสั่งล่วงหน้าไปกินวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าอีกหนึ่งเซต
ที่ตู้เจ็ด
ที่ตู้เจ็ดตู้เสบียง
อืม ก็ต้องเดินไป
ใช่ ก็คือกลางทาง กลางขบวนป่ะ เพราะว่านี่เราอยู่สิบสามเนาะ เจ็ดก็เดินไป
อืม
ใช่
ใช้ได้อยู่นะ
อืม
โอเค เดี๋ยวรอดูอาหารเย็น
ค่ะ
นี่รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ใช่
กี่โมงแล้ว
แล้ว ค่ะ
ตรงเวลาไหม หกโมงสี่สิบ
ใช่เนี่ยหกโมงสี่สิบ เขาเปิดเขา เปิดเสียงพูดเนี่ย นั่งก่อน้
ไปแล ว
ถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เราก็กำลังเคลื่อนขบวนนะคะ ออกจากสถานีรถไฟ ตอนนี้ก็ออกตรงเวลาพอดีเลยนะ หกโมงสี่สิบ อืม แต่ข้างนอกจะมืดแล้วอะ ภายในห้องนะคะ นี้ที่เราจองมาเนี่ยจะเป็นรถไฟชั้นหนึ่งนะคะ ข้างในเนี่ยก็นี่จะเป็นที่นั่งอย่างนี้เลยสองคนนะคะ แล้วก็เป็นห้องตรงนี้ก็จะมีนี่ที่วาง วางข้าวนะคะ เวลากินข้าวได้วางของ แล้วก็นี่จะมีกระจก กระจกใช่ไหม ว้านี่เปิดมาข้างในก็มีแก้วน้ำมีอะไรให้ใช้นะคะ มีอ่างล้างมือด้วยเผื่อเราแบบล้างหน้าแปรงฟันตอนเช้า เบาะตรงนี้นะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มาปูเตียงเนาะ แล้วก็มีนี่เป็น เห็นอะไรผ้าห่ม แต่ว่าน่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว คนละผืน แล้วก็ผ้าห่ม ผ้าห่มคนละผืน ด้านบนนี้ก็เป็นเตียงบน นี่แล้วก็มีจอ จอก็ จะมีแสดงสถานะ ห้องน้ำว่าง
สามารถดูได้ว่าห้องน้ำ
ใช่
ว่างหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ถ้าว่างก็จะเป็น
สีเขียว
สีเขียวอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็มีถังขยะด้วยนี่ข้างล่าง
อ๋อ นี่ไง
อ๋อ เป๋าเดินทางเนาะ ไว้ใต้ตรงนี้ ใต้ที่นั่ง
โอเคจะเอาสีอะไร
นี่เก็บของได้ ที่ชาร์จโทรศัพท์มีกี่อันอะ ที่ชาร์จ
หนึ่ง แล้วก็คน
มีหนึ่งจุด
เตียงบน
สองจุด
อืม อ๋อ นี่หมอน
มีหมอนสองใบเนาะ
ได้อะ ตื่นเต้นไม่เคยนั่งรถไฟชั้นหนึ่ง นี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้นั่งรถไฟชั้นหนึ่งที่เป็นห้องแบบนี้เลย แต่เมื่อนานมาแล้วตอนสมัยก่อนก็เคยนั่งรถไฟเหมือนกัน แต่ไม่เคยนั่งที่เป็นห้องแบบนี้
แล้วก็ได้นั่ง
อันนี้ครั้งแรก
นั่งหันหน้าด้วย
อ๋อ เรานั่งหันหน้า อันนี้ค่ะ ออกจากกรุงเทพนะคะ เราจองเตียอ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่นั่งเหรอ เตียงสามกับสี่นะคะ จะเป็นฝั่งที่เราอ่ะหันหน้าไปข้างหน้า
แต่ตอนจองเราไม่สามารถเลือกได้ใช่ไหม
มันน่าจะเลือกได้นะ แต่เราจำไม่ได้แล้วอะเราสุ่มมั้ง
มันเลือกในแอปเหรอ
อืม เราจองในแอป
อืม ถ้าให้ชัวร์ก็มาจองที่สถานีเนาะ
อืม หรือว่าเนี่ยนั่งที่เราก็ได้ สามกับสี่
อืม ใช่เพราะว่า
แต่จอเสีย
ห้องคู่เราอะนั่งหันหลัง เหมือนหันตรงข้ามกับทิศที่รถวิ่งอะ เนาะ ถ้าหันทางเดียวกันอย่างนี้จะดูแบบ ดูสบายกว่าเนาะ ชมวิวแบบ แบบปกติอะ
อืม
ตู้โดยสารของเรามีห้องสุขาอยู่ทางตอนท้ายของตู้โดยสาร ห้องสุขาจะเป็นห้องสุขาที่ทันสมัย สะอาดสะดวก และเป็นระบบปิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยท่านสามารถใช้ในขณะที่รถจอดได้ตลอดเวลา
อันนี้ข้าวที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นเมนูข้าวไก่เทริยากิ เขาก็จะซีลมาให้เป็นกล่องแบบนี้เลย เดี๋ยวเราแกะดูกันสิ มาแบบร้อนๆด้วย ว่าน่ากินขนาดไหน ว้าว ข้าวแล้วก็มีซุปให้ด้วย อืม อืม แตงโมน่ากินนะ สั่ง อันนี้เราสั่งมาแค่ชุดเดียวนะคะ มื้อเย็นกินไม่เยอะ ก็ชิมชิม
ซุป
หน้าตาก็ใช้ได้
แต่วิธีจ่ายเงินเขาจ่ายยังไงนะ
ก็สแกนจ่ายก็ได้หรือว่าเงินสดก็ได้ จ่าย
แต่ก็คือจะจ่ายตอนเช้าทีเดียวเลยก็ได้เนาะ เตียงบน แล้วก็เตียงล่างนะ ก็เตียงล่างพื้นข้างล่างจะดูใหญ่กว่าเนาะ ใหญ่กว่านิดนึงอะตรง ตรงพื้นที่นอนอะนะ ชายจะยื่นออกมาเยอะกว่า ข้างบน
นี่ก็จะเป็นเตียงของเรา ใครจะนอนข้างบน
นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ อืม มี ฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ มีไฟให้ด้วย มีสบู่เหลวแชมพูนะ ก็ที่แขวนผ้าจะประมาณนี้ ก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะคะ มีทิชชู่ให้ อ่างล้างมือสายฉีดนะ ก็โอเคเลยนะ
นอนเตียงไหนครับวันนี
นอน้เตียงล่าง
เตียงล่าง โอเค
หรือ หรือเธอจะนอนเตียงบนล่ะ เอ้ยหรือเธอจะนอนเตียงล่าง
ได้หมดอ่ะ
งั้นเรานอนเตียงล่างนะ
อืม
แล้วเธอจะตกเตียงปะเนี่ย
อืม ไม่โต๊ะ
ชัวร์
อืม มาถึงตู้เสบียงแล้วนะครับ ตู้เจ็ด
ค่ะเลย
โอเค ได้ละ นี่เราปิดเพลงแล้ว
ปิดเพลงแล้วเหรออ๋อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่า เรามากินอาหารเช้ากันที่ห้องเสบียง อันนี้เราสั่งเป็นเซตไข่ดาวสองฟอง แล้วก็มีขนมปัง แล้วก็มีเพลงฟังตอนเช้า
มีการ breakfast นะ
อู้ นี่นี่ กาแฟ เราสั่งแก้วจะเป็นโลโก้ รถไฟพร้อมกับดอกไม้
เราก็กลับจากตู้เสบียงกันแล้วนะครับ ต้องใช้ balance การทรงตัวหน่อยนะ ตอนเช้าก็จะมีกระจกให้แต่งหน้านะครับ แบบนี้เลย สามารถ นั่งดูวิวแล้วก็
สวยอ่ะ
เมคอัพไปได้เลย แล้วก็มาถึง
สถานีเชียงใหม่
เชียงใหม่ station กันแล้วนะครับ เรากำลังจะลง
ใช่
จากรถไฟแล้ว
รถจอดรอเราก่อนนี่
นี่พอลงรถมาแล้วนะก็
ใช่ ถึงที่สถานีเชียงใหม่
มีพนักงานรอทำความสะอาดเลย
ค่ะ
ทันที นี่ พอเราลงรถมาเสร็จแล้วนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ฉีดล้างเลย
นั่งรถไฟมาเชียงใหม่ก็ง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เราจองผ่านแอปของการรถไฟนะคะ แห่งประเทศไทย ค่ารถเนี่ยคนละประมาณพันห้าพันหกประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ระหว่างเดินทางเนี่ยบนรถไฟก็จะไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบเส้นทางรถไฟนะคะ ก็หาอะไรทำระหว่างอยู่บนรถไฟแบบดาวน์โหลดหนังอะไรมาดูไว้ก่อนได้เลย
มันจะมีมีหายหายอ่ะสัญญาณ
ใช่มันจะมีสัญญาณขาดขาดหายหายๆนะคะ
บาง